ส่วนวันนี้นี่เลือกกินอันนี้ Food Street fried kwayteowmee ไอ้ร้านนี้ก็ตั้งมานานแล้วเราก็มาทำงานที่นี่ได้หลายปีแล้ว ก็ตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนมาทำงานมาเที่ยวก็ยังเห็นมาตลอดอะเนาะโควิดอะไรผ่านไปร้านนี้ก็ยังอยู่ ก็จะมี มีเป็นซีฟู้ดแล้วก็ มีราคา ก็มีหกกับเก้าวันนี้อันนี้กินกินหกก็พอ อุ้ยควันขโมงเลย ต่อคิวต่อคิวก่อนนะ
มาแล้ว fried ก๋วยเตี๋ยวออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เหมือนผัดซีอิ๊วไหมล่ะ จะบอกว่าเจอสองคนนี้มานานมากแล้วอ่ะ ตั้งแต่ผมยังไม่งอกเลยอะ <laughs> ตอนนี้ผัดกันจนผมงอกแล้วจ้า
Thank you ของเราใกล้ได้ละ มากินนี่ก็ เชียร์เชียร์ ไปหาที่นั่งก่อน อุ้ยเติมเงินเน็ตได้ด้วย โอ้ยเสี่ยวหลงเปาก็น่ากินนะ Are you have alone? Are you alone? ผ่านมาเจอร้านนี้ก็น่ากินเสี่ยวหลงเปาคนก็ต่อคิวเยอะมากเลยไว้วันหลังค่อยมาลองแล้วกัน นี่ก็ซื้อน้ำน้ำอ้อย นี่อะไรอ่ะน่ากินจังเลยอ่ะ ที่นี่เขาก็นิยมกินน้ำผลไม้นะแล้วเขาก็จะมีตู้ใส่ เนี่ยเราก็ชอบกินไอ้ผักอันเนี้ยกับหนัง celery อ่ะ คือ ถ้าเป็นที่บ้านเราเออก็จะเป็นเห็นพวกแบบคนออกกำลังกายกินเยอะแต่ที่นี่ก็คือคนคนสูงอายุอะไรเขาก็กินกันเยอะเหมือนเขาถูก Thank you เหมือนเขาถูกเอ่อเหมือนปลูกฝังกันมาว่าแบบมันดีต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยกินกันเยอะ เนี่ยเราก็นั่งตรงนี้ เฮ้ยเผื่อขอดูเมนูตรงเสร็จตอนนี้สนใจจริงๆนะอยากซื้อมากินตอนนี้เลยอ่ะ ห้าเหรียญกว่า ไว้ก่อนละกันนะ ดูของเราดีกว่า
ก็ยังจะสนใจจานนู้นอยู่
So what is called like เสี่ยวหลงเปา
生煎包。
อ๋อซันเจียนเปา Is is inside is like a meat inside?
They got two flavor. One is meat, original flavor is meat.
Oh
Another one is prawn.
oh I see.
Fried bun.
Yeah, look delicious but very long queue, maybe later lah.
This one because they need to cook at the at, at the spot, so it take long time.
Oh, that's why. It look delicious. Enjoy.
You want to take a more photo?
Yeah.
เจเจเขาใจดีมาก เห็นเราสนใจมากก็เลยให้ถ่ายรูปเป็นพิเศษเลยค่ะ
ร้านนี้น่าสนใจมากเลยนะเจเจคนเมื่อกี้บอกว่ามาจากเซี่ยงไฮ้ รสชาติดีบ้าง คนมารอคิวกินอันเนี้ยกัน เสี่ยวหลงเปาอื่นๆก็มีด้วยเนี่ย คนรอเยอะมากนะเนี่ยจำร้านนี้ไว้เลยเดี๋ยวไว้วันหลังเรามา ยิ่งยิ่ง ยิ่งเย็นคนยิ่งเยอะจะเป็นช่วงเวลา คนเลิกงานกันมาเดี๋ยวเราค่อยมาวันหลัง ถ่ายรูปไว้ก่อน เซี่ยงไฮ้ไฟเสี่ยวหลงเปา ปิดวันพุธนะทุกๆคนใครมาก็ลองมาต่อคิวกัน
โอเค วันนี้ก็อิ่มละออกมาดีกว่านะคะสำหรับแถว chinatown เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันบ้าง